สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวไวโอลินรุ่น สามศูนย์หนึ่ง ที่เป็น สามส่วนสี่ นะครับ ก็ สามศูนย์หนึ่ง สามสี่ ตัวนี้เราเคยมีที่เป็นเชลโลนะครับ สามศูนย์หนึ่ง สวยงาม ตอนนี้ทางไวโอลินเราก็เลยทำผลิตสีแบบเชลโลนะครับ ก็สีนี้ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าไม้ที่เราคัดเนี่ยเป็นไม้ที่สวยมากนะ ตัวนี้เป็น ebony fingerboard ลูกบิด ebony ไม้เนี่ยบ่มมาแล้วนะครับ แผ่นหน้า สิบห้า ปี แผ่นหลัง ยี่สิบห้า ปีนะครับ เป็นไม้ที่มี frame frame นี่ที่ว่านี่ frame จริงๆ เดี๋ยวเราลองเปรียบเทียบให้ดูกับไวโอลินที่เป็นรุ่น หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ จาก Factory เดียวกัน Workmanship นั้นสวยงามทั้งคู่นะครับ แต่เพียงแต่เกรดไม้ที่แตกต่างผมยกตัวนี้เบามาก นะครับแล้วก็สีสันที่ให้มา ส่วนตัวนี้ไปเป็น สี่ส่วนสี่ ซึ่งถือว่า frame สวยนะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ถ้าสำหรับคนที่มีงบน้อยก็ซื้อประมาณนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ติดมากับตัวไวโอลินนั้นก็จะเป็นพวกกล่องแล้วก็คันชัก เกรดคุณภาพก็จะแตกต่างกันออกไป เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้คือ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ส่วนมาเปรียบเทียบว่า ตัวนี้สำหรับพวกคนที่ เน้นเรื่องคุณภาพหรือเล่นเป็นมาแล้วนะครับ หรือจะเป็นพวกมือใหม่ที่ต้องการงานคุณภาพ ตัวคันชักเนี่ยจะให้ดูว่าแตกต่างกันมาก อันนี้คือคันชักที่คุณภาพนะครับ ทางซ้ายมือผม ทางขวามือนี่ก็คือคันชักเกรดทั่วไป แต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เพราะว่าค่อนข้างจะตรง เขามีการคัดเกรดแล้ว นะครับ จะไม่ขายแบบงานพวกทอยที่เป็นพวกของเล่นนะฮะ แต่อันนี้คือขายแบบงานมืออาชีพ เพราะฉะนั้นถ้าตาม budget แล้วตัวนี้ก็คือ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ถือว่างานเขาก็ไม่ได้แย่นะครับ มี frame นะฮะ มี frame ให้เห็น หนึ่งเจ็ดศูนย์ ของเรานั้นคัดดี cutting หย่องให้มาดู ตัวนี้คันชักก้นเหล็กนะครับ ก็เกรดดีกว่าตัวนั้น เป็นใช้ fox ebony แท้ ตัวก้านคันชักเป็นไม้บราซิลนะ ใส่ไว้ก่อน อันนี้เป็นไซส์ สามส่วนสี่ คือไซส์ขนาดเล็ก ซึ่งเราก็มี สี่ส่วนสี่ ซึ่ง สี่ส่วนสี่ นั้นก็ จะอยู่ในรุ่นของ สามศูนย์สาม นั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้ดูแผ่นหลัง ความแตกต่าง ก็คืองานของหย่อง นะถ้ากล้องขัดเข้ามาใกล้หย่องตัวนี้ใช้หย่องเกรดคุณภาพสูงหน่อยนะครับ เป็นของอันโตนิโอนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหย่องเกรดถูกลงมาหน่อย สีขาว การ cutting ก็ถือว่าเป็นงานปานีต ส่วน ไวโอลินไซส์เล็กเนี่ยที่เราเลือกใช้ก็คือตัวนี้เลยเป็นตัวสำคัญมากสำหรับไวโอลิน เพราะว่าถ้าเราใส่เป็นแบบหางปลาไม้นะครับ สองรุ่นนี้จะเหมือนกัน เราใช้เป็น เอ บี เอส นะฮะ แล้วก็ใช้ไฟ tuner สี่ตัวฝังไปในตัวเลย แต่ข้อแตกต่างก็คือตัว ebony นะฮะ ตัวนี้เป็น ebony แท้ fingerboard ebony แท้ เป็นมาดากัสการ์เกรด A ลูกบิด ebony ทั้งสองตัวนั้นเหมือนกัน ที่แตกต่างหลักๆ คือตัว body ของ สามศูนย์หนึ่ง นะครับ สามศูนย์หนึ่ง แล้วตอนนี้เราจะให้ฟังเสียงดูนะครับ ว่า เดี๋ยวเราให้ดูกล่องก่อน กล่องนั้นแตกต่างกันที่ว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมมาตรฐานนะครับ แล้วก็มียันสนอย่างดีแถมมาให้ ยังสนจะเป็นกล่องอะคริลิก นะครับคุณภาพดี เราก็จะลองเล่นให้ฟังนะครับ ลองฟังเสียงดู โดยจากตัวเล็กนะครับก็จะทำให้ผมเล่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ก็ที่เสียงออกมาก็คือเสียงธรรมชาติไม่มีการปรุงแต่งนะครับ อัดด้วย iPhone สิบเอ็ด เสียงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ตอนนี้ความแตกต่างของไวโอลินพวกนี้บางทีเราก็ใช้ศาสตร์ในการฟังโดยการดีดก็ได้ ซึ่งถือว่า resonance ค่อนข้างดีนะครับของตัวเครื่อง แล้วก็มีน้ำหนักที่เบา เหมาะสำหรับพวกที่เป็น advance หรือพวกที่เริ่มต้นที่มี budget ค่อนข้างสูง สำหรับคลิปนี้เราก็จะจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe บริเวณด้านล่าง กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไป พบกันคลิปหน้าครับ